สบายดีเนยให้เคียวสบายดีสิลุงป้าเอาไลโหลุงอ่ะแฟงกี้สบายดีสาะดีเออดีเมฆเดเม่เลยเด้เล่นคนพี่มูเล่นแล้วเพิ่นเศร้าหงายอะพี่น้องเลยเอ้ยเศร้าห้แล้วพวกนั้นยังห้อยู่ได้เมดบึนบึนมันบอกเมฆมาพี่มาพี่มันเพื่อนแน่นะมาพี่ เออไอเอ้ยไอเมกลงจากโต๊ะสิเออเอาเอาเด็กเขาทั้งหน้าเออทั <h <h ้งหน้าเลยหัวทั้งหน้ามีมือเล่นเลยหัวน้องให้คิวเด้ให้คิวให้คิวเอ้ยคิวคิวมาเฝ้าดูสบายดีลูกป้ายด้วน้ำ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 เตอน้ำบาทมือเจ้าได้เปล่ละน้ำสิบาทมือเปล่ง่ายเด้อโดยสิโอเคโดยไม่ักล่า มานั่งลงมานั่งลงก่อนเพื่อนเพื่อนเพื่อนเอาไปทั้งน่นท้องท้องเอาผ้าขี้ริ้วดำดำเอาไปอันนั้นอาทิตย์น่หนเอยท้องไงนา่นั่ขึ้นโต๊ะแล้วโดดโดดโดดลงเมฆเอ้ยน้ำมอนี่ลงแล้วเล่นน้ำเอออุ้มน้องนะแม่น่ะอุ้มมาน้องในท้องเอออยากลงขึ้นนั่นแตโอ้อยากเห็ดคือแถาเม่ไรฝันกับป้าที่โต เอาไงิเอ้ยโอยเมื่อยโ้ยมีผงแล้วมีผมโอ้ยอ้ยอีทอหัวเลนกันับเาู่กันด่ะห้คิวโอ้โอ้โอ้อ้กลาเว่า่างลูกฮะ ทองกันทองกันทอเนี่ยวคใช้นโมตัสสะถุนยาดูนโมตซาถูกเนิ่ยฮะทองเอ้ยทองเอ้ยว่ะทองเอ้ยว่ะพี่น้องนั่งทองทองเอ้ยว่ะพี่น้องเอ้ยลานข่อยมาแม่ก็ดีใจมีหมู่มาเล่นนำมีน้องมาเล่นนำเล้วน้องให้คิวคนหล่อเนี่นี่บางยิมวันวานให้ลุงป้าบังเด้อวยหล่อเลย มายืนผู่กันถใครหูไปไหมเอเออยืนข้างแมกเล้วใครใครหูหนึ่งสองเอ้ายืนคู่กันแม่แมกไปแล้วโอ้โหเอาหมอหนีพัดหมักหมูหมอเสือเหลืองหนะแมกน่อยค่ะวะเอออืแล้วฝุ่นเราแข็งแห้งฝุ่นเราหยางป้าต้องขุดขุดขุนไปจะได้นาพี่น้องกไปอ้าวอ่อนชดยุงออกมาอะไรต้อง หายุ่งมาฮายุ่งนี่แหละผุนผูมอน่ะถึกใจกับของเล่นนี่แมนของเล่นเขาให้คิ้วมอน่ะถึกใจดื้อยิงเลยยิงปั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 งเลยยิงเลยแม่ยิงเลยแม่ยิงเลยแม่ข้าวม้วนเขาได้เด็กๆพี่น้องเอ้ยทั้งช่องพี่ผูดูแลเด็กบัดนี้เล่นน้ำกัดอยู่นี่แหละเด็กๆเขาน่ะสองคนผุนผูกกันพี่น้องคิ้ว เมฆเอ้ยคิวเอ้ยเมฆเอ้ยสวยเล่นดอกไม้คนคนงามบาดอกไม้นะฮะงามคิวว่างามเหอมุนหมดเลยมุนหมดแล้ว,ด,ลวดอกไม้มุนหมดเด็กๆเ,เล่น,ลนอะพี่น้องเลยคนคนเล่นกันสองคนเมฆน้อยก็มีมูมีน้องให้คิวมาเล่นนำ้ำเมือนในเมฆน้อยวะเนาะ ี่น้องให้คิวมาเล่นน้ำน้องเมฆบอกเรีนน้ำน้องเมฆบอกยิ้มวานทั้งสองเอาเอาเอายืนยืนยืนใกล้ไอ้ไปไปยืนใกล้ไปยืนใกล้ไอ้เมฆเด้อถ่ายรูปเด้อยืนใกล้เด้อยืนใกล้เลยยิ้มยิ้มถ่ายรูปคิวเฮ้ยยืนมองๆหันหน้ามาหันหน้ามาบบบนี้คิวอก้อบ่ะกูยังพอๆกันเลยหันหน้ามาคิวเฮ้ยยิ้มยิ้มยิ้มหันหน้ามาเลยยิ้มบอกยิ้มหวานหนึ่งเมฆเมฆหันหน้ามาเม่เฮย เมฆบ่อว่าบ,บ่อ,อตักนี่ 20. 000, 20. 000บบาบบมายิ้มนี่มันบอกล่ะบ่อไม่นคยเกี่ยวนัดเลยพี่น้องตอลกเลยรตัวกเมฆไงคิวอาโง่ผมมีไฟขานเลยเนาะเฮ็ดยยังกันนะฮะหืหมฮะมดอกมไ,มอไม้เอาดอกมอไม้บ่ห้เมฆเคเ็ียยันบักล่ะเมฆ้ยอ่านเล่นน้ำกันเลยสองคนเขาพี่น้อง มวนเขาได้พี่น้องเอ้ยน้องแม่กับได้ให้ได้แม่เพันป่วยอยู่แม่เพิ่นไปกินสีนดาดอยู่เฮือนนั่นแม่มอนพุ่นเกิดได้มอนพุ่นเขาก็เล่นกันเรียมาคิวพุ่นมอนี่เข้าหัวเต้าหัวเตือนกับหัวนำพ่นเทาเมฆหน่อยมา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 ยันบงมาไวมมาไวมเมฆเอ้ยออกมาพี่บักหละเมกมาไอมามาบังหละมามาแพงมามาคิวมานั่นน่ะ เอาเออไปดึงเอาว้ออกเรายืนแข่งกันหนึ่งสองซ้ำหนึ่งสองก้ยกุยกุ้ยหนึ่งองยิ้มเนว้ายิ้มเลยหนึ่งสองซ้ำยิมอาไรยิ้มอะไยิ้มอหมยิ้มอหไรคิ้วคิ้วยิ้มอไหนึ่งสองเด็กๆในพี่น้องเลยมันมันเป็นความสุขของเขาเนาะทุกคนเนาะ มื่อนี้ยคอยกับเด็กเด็กเต็มบ้านเต็มเฮือนเลยจ้าพี่น้องเนะี่ยนางทองครับข้าวแพงกี้กับจักเห็ดอีสังเห็ดมะขามดองกันเผินหวานน่อยเอาลองไปกินมะขามไปแม่งน้อยไปปะประตูงับประตูเด็กๆไปลูกปะเมื่อนี้เฮือนคอยกลายเป็นโรงเรียนเลี้ยงเด็กกัมพาร์โบเนาะเลี้ยงเด็กไปแล้วโอ้ถึงนอ้องโอ้อยไปไปเอออาเบิง้งทองออเออเอาจียวฮะ ยืมใช้ฉากเบิ <c oughs> <c oughs> um ้งเบิ้งเบิ้งของขดมาเด็กมามามากินมะขามกินฉกมะขามไหมไหมคิวเมกโอ้ต้องเมกอะไรดองก็ได้อะเนี่ยพอแล้วดองโดนอะไรป้าดองรสอะไรสูนะเออเห็ดดองรสดองก็ได้แล้วนะฮะมาให้คิวป้าไปกินไปเมกไปฉกมะขาม

เมย์มันมานนแม่มเลนเริ่มเลยเริ่มเลยแจมเฮเลยดุกี่เฮ็ยทุหล่ะนี่กิไนไรใส่ไมนแลวเคาน์ท์ครับนิ่แล้วต้องไปกินกระองมาเมฆมาเมยเมาเมย์ม,มา Like what? มันกินได้ยตรงนี้เลยได้ป้าเ่นึกเมือนว่า

ลลางให้น้องไปนั่งคอยเบิ่งคลิปโดนกูเดียวกูรยณาด้วยคอยเบิร์นค่อยเบิงคลิปเราอยู่อันเราไปไส่วะเราไปใส่เรารอแต่ให้คิวนี่ป้าตัวให้คิวเขานี่พี่น้องเอ้ยหมอตัวแสบเลยน่อยอันนี้สบายดีก่อนสบายดีลุงป้าก่อนเฝ้าดี๊ดิเฝ้าดี๊ดิโอ้ยไปหยางไปทางพุ่นแล้วโอ้ยเอ้าเอ้าเอา เป็นสมมาขามกันเด็กๆเห็ดนะคอยวินหัวจนบริณอนเว้นมือในพี่น้องจนเจ็บเส้นย้อนทั้งอันเด้วไปบ้างนะทั้งให้คิวทั้งน้องเมฆปลาตัวกี่กากี่คุณนยากของเล่นกันดิพี่น้องเลยเอาเลยนะเด้อมีก็มีนะสู้คิดใจอยดำกว่ากันมีเหลืองๆเด้อบ้าบ้าโจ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 เช่โอเคทุ่มเช่คิง่ายนะง่าเดื้อดีดีตลอดอยู่ คิวเอ้ยดีไหมดีไหมเถะเออตะแพงแบบนี้งยนหน้าขึ้นมาพี่ฮัลโหลสิบายบายสิบายบายซักบายบายเน่ได้เลี้ยวบังได้โอเคได้พี่น้องเด้คลิปในกระสีได้ล่าเลยพี่น้องให้ลูกล้านลายโพดกวงได้เจ็บเซ็นและหน้าทองเขาโอเคจ้าพี่น้อง